สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา review God of War Ascension นะครับ Multiplayer Mode นะครับ ที่เปิดให้เล่น beta ตอนนี้ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกไปเลยว่าจะไม่ทดลองเข้าเล่นให้ดูนะครับ เนื่องมาจากว่าเวลาต่อ Connect ในการเล่น Multiplayer มันต้องมันต้องใช้เวลาในการหาคนหาคู่กว่าจะได้รอบ บางทีเล่นไปเล่นไปหลุดก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปหาดู gameplay ตรงนั้นเอาตาม YouTube หรือตามอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเอง แต่ก็จะขอพูดอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็พูดถึงในส่วนของการเล่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ การเล่นเนี่ย เวลาการบังคับต่างๆ นานาจะเหมือนกับ God of War Ascension ภาคไอโหมด Single Player เลยนะครับ ทั้งการจับทุ่มทั้งการกลิ้งทั้งอะไรทุกอย่างนะครับ เหมือนกันหมด ทั้งการจับของการเหวี่ยงนะครับ เพียงแต่ว่าจุดประสงค์ที่เราจะทำจะแตกต่างกันในแต่ละโหมดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพูดถึงเป็นรายการสุดท้ายนะครับสำหรับเกมโหมดนะครับ ทีนี้แหละเรามาดูหน้าจอกันก่อนนะครับ อันนี้หน้าจอที่ล็อบบี้นะครับ ก็คือเป็นที่รอนะครับ จริงๆไม่ไม่ไม่เชิงเรียกว่าล็อบบี้เพราะล็อบบี้ก็คือหลังจากเราเข้าเกมโหมดไปแล้วนั่งรอคนอื่น แต่ว่าอันนี้คือหน้าจอที่เรามาจัดสรรพวกอาวุธพวกอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เราใช้ นี่ก็จะเป็นตัวของเรา ซึ่งไอตัวของเราเนี่ยตอนนี้มันยังเปลี่ยนหน้าตาไม่ได้ ผมก็สงสัยว่า เอ่อถ้าในเกมจริงเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตาได้ไหม จะเป็นผู้หญิงได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ รวมถึงหน้าตาด้วยเนี่ย แต่ว่าในส่วนของเกาะ เกาะตัวเกาะรองเท้าอะไรเงี้ย อันนี้เปลี่ยนได้หมวกเงี้ย อันนี้มีเปลี่ยนตรงตรงในโหมดด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงอีกที ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเลเวลของเรานะครับ ซึ่งเลเวลของเราเนี่ยแบ่งเป็นห้า god นะครับห้าเทพตามตามที่เราเลือกนะครับ ซึ่งเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะพอทราบมาแล้วว่า god เนี่ยจะมีอยู่ห้าองค์นะครับถูกไหม ซึ่ง บางคนอาจจะเข้าใจว่า ถ้าเราเลือก god ใด god หนึ่งไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็น god นั้นตลอดไป จริงๆไม่ใช่นะครับ เราเองสามารถที่จะเปลี่ยน god ได้นะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่จะเปลี่ยน god เนี่ย คือเปลี่ยนตอนไหนก็ได้เลย แม้แต่ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดแบบนี้ อันนี้คืออใช้เทพแอลิสนะครับ เทพเจ้าแห่งสงคราม ซึ่งใน multiplayer เนี่ยจะเล่นได้แค่สอง god เท่านั้นก็คือ แอลิสกับ ซุสนะครับ ซึ่ง การเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถกดได้อิสระ แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือเลเวลตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นแอริสเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เลเวลของแอริสจะเป็นหนึ่งนะครับ แต้ม skill ที่อัพก็เป็นศูนย์นะครับ ในขณะที่ซุดเนี่ย ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือเล่นซุดนะครับ ก็เป็นเลเวลสามนะครับ แต้ม skill มีสองอันละ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเล่นได้ยาวนานกับตัวเดียวเลย ถ้าเบื่อก็สามารถเปลี่ยน god ไปเล่นโหมดอื่นได้ แต่ต้องเก็บเลเวลใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น stat ซึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะดูเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายๆก็คือ Health Magic ก็เป็น maximum แถบไอ เขียวกับฟ้า อันนี้ก็เป็น damage จากธาตุ resist จากธาตุ damage จาก physical resist physical แล้วก็ cooldown ตรงนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นการใช้พลังพิเศษอย่างพลังการทำให้เวลามันช้าลงหรือย้อนหลังอะไรที่เป็นฉากสีเขียวนะ แต่ยังยังไม่ได้เคยลองใช้เลย นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในส่วนของเมนูนะครับ ซึ่งเมนูเนี่ยจะประกอบด้วยสี่อันคือ game mode อันนี้คือเป็นเราตั้งห้องเองนะครับ คีย์ห้องเองแล้วก็รอคนอื่น เลือกอะไรตามใจตามสบาย Quick Play ก็คือเข้าไปจอยแบบมั่วๆ ก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็จอยอะไรก็ได้ ซึ่งโหมดนี้เร็วมากตามชื่อ นะครับแชมเปี้ยนนี่เป็นโหมดปรับหน้าตาปรับทุกอย่างของเรา แล้วก็ training ก็เป็นโหมดฝึกนะครับ เรามาลองดูไอ้ตัวนี้กันนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นระบบที่สำคัญมากสำหรับ Multiplayer นะครับ เพราะว่าจะเป็นระบบการอัปเกรดให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้น นะครับ ซึ่งประกอบด้วย สาม โหมด ใหญ่นะครับ ก็คือ Ability Armor แล้วก็ Weapon นะครับ ในส่วนของ Weapon เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง อันก็คือ Sword กับ Hammer นะครับ ซึ่งมันก็คือหลักการปกตินะครับ ก็คืออ ใช้การปลดล็อกอาวุธมานะครับ แต่ว่าการปลดล็อกอาวุธเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ใช้เงินซื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวนี้ก็หาไอ้ treasure นะครับ Weapon Fragment ของไอ้ตัวนี้ให้ครบ สาม อัน อันนี้ก็ ใช้กับดักฆ่าศัตรูให้ได้ ห้า ครั้งอย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาวุธเนี่ยแต่ละอันจะมีการอัปเกรดเลเวลของตัวเองนะครับ เวลาเราใช้งานไป เช่นผมใช้ Gladiator Sword เนี่ย ตอนนี้อัพไปเกือบจะขึ้นเลเวลสองละ ถ้าขึ้นเลเวลสองมันก็คงมีคุณสมบัติอะไรที่เก่งกว่านี้เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เป็นระบบการอัปเกรดอาวุธนะครับ ซึ่งถ้าใครรู้จัก Infinity Blade ก็ จะคุ้นๆกับระบบนี้นะครับ Hammer ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร นะครับ นี่อันนี้ ปลดง่าย อันนี้ อันนี้ถ้าเราเป็นเราเลเวลแปดถึงจะซื้อได้ เป็นมีบางอาวุธที่ใช้ตังค์ซื้อก็มี หรือบางอาวุธที่ใช้ปลดก็มีนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็น armor โหมด armor ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือหมวก ชุดเกราะตัว แล้วก็ชุดเกราะขา นะครับ หรือจริงๆมันกางเกงชัดๆนะครับ กางเกงเนี่ยเริ่มมาจะมีให้อยู่แล้ว คือต้องใส่นะ ถ้าไม่ใส่ก็ อันโนน <laughs> ก็มีให้เลือกหลายอย่างที่ผมก็ปลดได้หลายอันละ นะครับ ที่เหลือก็ หลักการเดิมๆบางอันก็จะคือทำเงื่อนไขบางอันก็ ซื้อได้ตอนเลเวลนั่นนี่นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว upper armor ไอตัว upper armor เนี่ย อืม ก็คือหลักการเดียวกันแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ แต่จริงๆเนี่ยปลดออกมาได้แล้วก็คือปลดเศษกับปลด Athena Armor ได้แล้วผมลองกดใส่ดูนะครับ เห็นไหมว่าตัวละครก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น อันนี้ก็คงไม่แปลกอะไรก็เป็นระบบปกติ helmet ก็ปกตินะครับ เหมือนกัน แต่ยังปลดออกมาไม่ได้ นะครับ อ่ะ ต่อไปถึงโหมดสำคัญละ โหมด ability นะครับ ability เนี่ยมันไม่ใช่แค่ skill อย่างเดียว มันแบ่งออกเป็นสามอันย่อย คือ relic item แล้วก็ magic นะครับ magic นี่ก็คือ skill โดยตรงนี่แหละ ก็อัพเมื่อ นั่นนี่ก็ตามเงื่อนไขกันไป แต่ว่าปัญหาคือมันใช้แต้มโหด ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องเป็นซูทเลเวลห้า ถูกไหม ถ้าสมมติว่าเราเป็นซูทเลเวลห้าเสร็จปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะซื้ออันนี้ได้โดยใช้แต้มถึงสี่นะครับ ซึ่งไอ้แต้มเนี่ยมันขึ้นแค่เลเวลละหนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเลเวลห้าแต้มจะสี่เป๊ะ แปลว่าเราห้ามใช้แต้มอันนี้ไปใน อะไรต่างๆนานาทุกอย่างเลยถึงจะมาอัพอันนี้ได้ตอนขึ้นเลเวลห้าเป็นต้นนะครับ แล้วก็เป็นเวทอื่นๆก็ไว้เวอร์ซ่ากันไปนะ ไอเทมก็ เป็นของที่เราเก็บไว้เพื่อจะเอาไปใช้ ในเกมนะครับ ก็มีการกดใช้ไอเทม อ่า อย่างเช่น ไอตัวนี้ก็ อะไรวะ บวกเวท บวกเวท เติมเวท แล้วก็เติมพลังอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามมันนั้นกันไป แต่ของนี่ไม่แน่ใจว่ามันหลักการใช้มันเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่เคยลองซื้อเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันยังล็อกอยู่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ซื้อง่ายที่สุด ด้วยสี เอ่อ แต่คิดว่า ไม่น่าจะใช้แล้วหมดไปเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้แล้วหมดไปเลยจะโหดมาก อย่างถ้วยเนี่ยเติมพลังเนี่ย ใช้คอร์สถึงสาม ในการซื้อคงไม่ใช่มั้งก็คงปลดมาแล้วก็มี delay ของไอเทมนะ ถ้าให้ผมเดานะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ซื้อข้างหนึ่งก็คงจะใช้ได้ตลอดนั่นแหละ เพียงแต่เราจะสลับอะไรกันไปเท่านั้นเอง น่าจะเป็นในส่วนตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูโหมด relic อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆ Artifact นะครับ ที่ปลดล็อกแล้วก็จะมีผลทันทีเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็บวกเวทห้าสิบสำหรับเวลา เวลาเราเปิด เวลาทีมเปิดครบห้าหีบสมบัตินะครับ ก็จะปลดล็อก แต่ผมยังไม่เคยซื้อว่าจะลองกดซื้อเหมือนกันนี่ครับ มันมีให้กดซื้อได้แล้วนะครับ ก็คิดว่าถ้าซื้อเสร็จปุ๊บก็คือจะมีผลเหมือนกับเป็น passive ครับ ก็ติดตัวไปเรื่อยๆนะครับ เป็น relic แต่อาจจะถอดสายได้แค่อันเดียว ก็เป็นไปได้นะครับ เอ๊ะหรือว่าลองซื้อเลยอ่ะลองซื้อเลยก็ได้ แต่ relic มันยังไร้ประโยชน์อยู่เลยสมมติว่าเราซื้ออันนี้ นี่ไง ใช่จริงๆด้วย พอผมกดซื้อเสร็จปุ๊บนะครับ ปรากฏว่าอันนี้ก็ active ไปแล้วนะ active ไปแล้วก็ไม่จะมีตัว relic ปรากฏขึ้นข้างล่าง แปลว่าเราใส่อันนี้อยู่ หมายความว่า relic จะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ ไอเทมก็เหมือนกัน แล้วก็เวทก็อาจจะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ ต่อการเล่นหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาสมมติว่าเราเล่นโหมดใหม่แต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมานั่งเลือกว่าจะใส่ relic อะไร จะใส่ไอเทมอะไร จะใส่เวทอะไรนะครับ ซึ่งเวลาเรานั่งอยู่ในล็อบบี้เนี่ย หมายถึงว่ารอคนกำลังเล่นอยู่เนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ผมก็เสียแต้มไปเรียบร้อยแล้วนะ ช่างมันเถอะ สุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือในเรื่องของโหมดการเล่น โหมดการเล่นเนี่ย เท่าที่มันโชว์ตอนนี้ก็คือมีสามโหมด มี Favor of the God Team Favor of the God แล้วก็ Capture the Flag Capture the Flag นะครับ อ่า Capture the Flag เล่นไม่ได้นะครับ ก็เหลือ Favor กับ Team Favor ที่ผมเคยเล่นก็คือ Team Favor อืม มันจะเป็นประมาณว่าให้ทำแข่งกันทำแต้มสองทีมนะครับ โดยที่ทีมไหนทำแต้มได้สูงสุดเนี่ย ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต้มก็จะได้จากหลายอย่าง เช่น หนึ่ง ฆ่าศัตรูก็ได้แต้ม สอง ไปยึดพื้นที่นะครับ ไปยึดจุดก็ได้แต้ม สาม ทำอีเวนต์พิเศษในเกม ยกตัวอย่างเช่น ด่านที่เล่นเนี่ยมันจะเป็นด่านที่เจอกับไอ้ไททันนะครับ แล้วก็ให้เราไปให้เราฆ่าไททันนะครับ มันจะมีอาวุธเทพมาซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่ฆ่าไททันได้หล่นลงมาตรงกลาง แล้วก็ให้แต่ละคนไปนั่งแย่งกัน พอแย่งกันเสร็จก็อาวุธนั้นไปฆ่าไททัน พอฆ่าเสร็จปุ๊บไอ้ทีมที่ฆ่าได้ คนที่ฆ่าได้ทีมนั้นก็คือจะได้แต้มพอยพิเศษไปเยอะนะครับ แต้มเยอะมากอีเวนต์พิเศษเนี่ย เอ่อถ้าสำหรับ Favor the God เนี่ยจริงๆยังไม่เคยเล่นแต่ถ้าให้สันนิษฐานเนี่ยก็คงจะเหมือนทีม Favor เพียงแต่ว่าต่างคนต่างมีคะแนน individual ของตัวเอง นะครับก็คือเก็บคะแนนของตัวเองแล้วใครได้คะแนนสูงสุดก็คือชนะในรอบนั้นไป ก็คือเหมือน Free for All แต่ทีม Favor นี่ก็คือเล่นกันเป็นทีมเก็บคะแนนให้ทีมเล่นได้แปดคนทีมละสี่คน นะครับ มันเล่นไม่เต็มก็ได้นะอย่างผมเคยเล่นบางรอบก็เจอทีมหนึ่งมีสามคนก็มีนะครับเล่นไม่เต็ม ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันไป นะ ก็มีเท่านี้ นะครับ อยากจะโชว์เล่นเหมือนกันแต่ว่า ไม่ใช่กลัวกลัวเล่นกากหรอกแต่มัน การต่อเข้าอินเทอร์เน็ตการอะไรมันจะช้า นะครับแล้วก็การบังคับก็บังคับมือเดียว โดนตีตายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกของ PlayStation Plus เนี่ยก็เอาไว้รอเล่นจริงทีเดียวเลย นะครับเรามาเล่นด้วยกัน นะครับโซนไหนก็เจอกันหมดได้ สำหรับคนที่มี PlayStation Plus PlayStation Plus เนี่ยก็ ถ้าดวงดีก็เจอกับผมได้ <laughs> นะครับเพราะว่าจนตอนนี้ยังไม่เห็นระบบ Invite มาเลยนะครับก็ เอาไว้ว่าถ้าถ้าฟุกก็อาจจะเจอกันก็แล้วกัน สวัสดีครับ